สวัสดีครับผมโอรุช่องขวัญครับ
สวัสดีครับผมเอปทูครับจากอู่เอ Racing Garage ครับ
ในงาน Diesel War ผมได้วิ่งประมาณ 8 คันถึง 10 คันครับที่เน้นๆเลยเอาจริงๆผมก็เน้นทุกรุ่นครับเริ่มรุ่นจากรุ่นเล็กก็รุ่น 44 มิลครับขยับไปผมก็จะมีเป็น F5 Pro แล้วก็เกียร์ซิ่งแล้วก็เป็น Spec Frame ไปเลยครับถ้าเป็น 44 มิลก็จะเป็น All New D-Max มีอยู่ประมาณ 3 ลำครับเป็นรถพี่เอกออลำเสือเป็นรถบอลสวมมะลิแล้วก็เป็นรถลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งครับรุ่น F5 Pro ก็จะมีรถลูกค้าที่เป็นรถนิสิตการช่าง ครับคันหนึ่ง Spec Frame ก็เป็นรถเซต้องอ่างทองคันสีชมพูที่ผมใช้วิ่งอยู่ครับ
ในงาน Diesel War นะครับรถที่จะเข้าแข่งขันก็น่าจะมีโบใหญ่เกซิ่ง F5 Pro ปาก CC 1.9 F5 Radiant ครับตอนนี้ ถ้าพูดว่าความพร้อมรถพร้อมทุกคันอยู่แล้วครับเพราะว่ารถที่พูดมาก็แข่งขันอยู่ตลอดอยู่แล้วครับค่อนข้างพร้อม
ความมั่นใจผมมั่นใจ 100% ครับความพร้อมณตอนนี้ผมให้ประมาณ 80-90% แล้วครับแต่ว่าถึงงานแข่งผมน่าพร้อม 100% ครับ
เทคนิคที่จะชนะเพื่อนร่วมการแข่งขันอะไรเงี้ยครับก็ในส่วนตัวผมมองแค่ว่าทำรถตัวเองให้พร้อมที่สุดนะครับทำสถิติให้ดีเหมือนที่เคยวิ่งไว้อะไรเงี้ยครับทำรถให้พร้อมก็น่าจะสู้เพื่อนๆได้อยู่
ถ้าพูดในเรื่องของคู่ต่อสู้ครับก็ไม่น่ามีอะไรที่ต้องวิตกกังวลมากครับเพราะว่าผมก็ไม่หมู่เหมือนกันครับ
ในรุ่นโบใหญ่เกียร์ซิ่งก็ 8.8 ครับ F5 Pro ผมวิ่ง 10.3 ทั้ง 2 คัน แล้วก็ F5 Radiant 10.5 ครับ ปาก 44 ก็ 11.3 11.4 1.9 ก็ 12.5 ก็ที่พูดมาเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ในอันดับต้นๆในรุ่นอยู่แล้วครับก็น่าจะสู้ได้ครับ
ถ้าฝากถึงงานแข่งงานนี้นะครับเรื่องกติกากับกรรมการผมก็อยากให้ชัดเจนในการตรวจขันรถในแต่ละรุ่นให้มากขึ้นจะได้ไม่มีปัญหากัน
ความพร้อมนักแข่ง ค่อนข้างพร้อมอยู่แล้วครับเพราะว่านักแข่งผมก็แข่งรถอยู่ตลอดครับก็พร้อมอยู่แล้ว
ถ้าเป็นในรุ่น Spec Frame นะครับผมเคยวิ่งไว้ดีสุด 7.9 ผมก็หวังว่าผมจะทำให้เร็วกว่าที่เป็นอยู่ให้ได้ครับถ้าหวังไว้ผมก็หวัง 7.7 ครับ
ถ้าติดตามผลงานนะครับ ก็เพื่อนๆก็รับชมผลงานได้จากใน นิตยสารใน Boxer Racing ครับ แล้วก็ใน Facebook ผมก็เอปาทูเลยครับ ภาษาไทย ถ้าเพจของอู่ก็เอ Racing Garage ครับ
ก็ฝาก เพื่อนๆพี่น้องติดตามโอดูช่างควันด้วยครับ ยังไงเจอกันแน่นอนครับ ทุกรุ่นทุกคัน ทุกคนครับ ในงาน Denso Raiden Diesel War
เพื่อนๆนักแข่งนะครับ เพื่อนๆอู่อื่นนะครับ เจอกับผมในรุ่นทุกรุ่นครับ เจอกับผมเอปาทูในงาน Lenso Raiden Diesel War